สวัสดีค่ะ ยายโอ๋มาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สิมาทอดไข่จ้ะ มื้อนี้สิมาทอดไข่ใส่ปลาร้าสับ สูตรนี้แซ่บแซ่บ ยายโอ๋เฮ็ดกินประจำจ้ะ แซ่บอีหลี ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ใส่ปลาร้าสับ ทอดไข่ใส่ปลาร้าสับ แซ่บอีหลี สูตรเนี่ย นี่เด้อจ้ะเด้อ ยายโอ๋สิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ละ อันนี้ก็ไข่นี่จ้ะ ไข่ไก่เฮานี่ละ บ่ต้องไปเอาไข่ ทุบไข่ใส่ ไข่ก็น้อยๆ หน่อยดอก ไข่อยู่บ้าน ไข่เก็บไข่ไก่อยู่บ้านมากิน ทุบใส่นี่ นี่จ้ะ เฮาก็ตีก่อนจ้ะ ตีไข่ให้แตกก่อน นี่จ้ะ ตีไข่ให้แตกก่อน พอตีไข่แตกแล้วเฮาก็ปลาแดกสับจ้ะ ซื้อมาจากตลาด สับเอง ย้านมันบ่แซ่บ <laughs> ย้านมันบ่แซ่บก็เลยซื้อเจ้าประจำมา เจ้าเฮ็ดแซ่บ ตักใส่นี่จ้ะ ใส่อีกจักหน่อย รับรองแซ่บจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่ง ยายโอ๋เฮ็ดกินประจำ ใส่เท่านี้ละจ้ะ บ่ต้องไปใส่หลายเนี่ย เฮาก็ตีมันเข้ากันก่อน ปกติเขาสิใส่หมูสับ บ่ใส่จ้า บ่มักกินหมูสับ ใส่ปลาแดกสับ รสมันจะเข้มข้นกว่ากัน เห็นบ่จ้ะ น่ากินคือหยังนี่จ้ะ ทอดแล้ว อย่าฟ้าวไปใส่อันเครื่องปรุงเด้อจ้ะเด้อ เฮาต้องซิมเบิ่งก่อนว่าปลาแดกเขาเฮ็ดมานี่ เอาใส่จักหน่อยก็ได้ ใส่มันหลายหน่วย ใส่จักหน่อย ทีนี้เฮาก็เอาเครื่องปรุงมาใส่จ้ะ เอาชูรสใส่จักหน่อย นี่จ้ะ ชูรส รสดีเด้ รสดี สูตรยายโอ๋ก็ต้องเหยาะน้ำตาลลงจักหน่อยจ้า เพราะว่ายายโอ๋มักกินแบบนี้ อันนี้ก็ชูรสจ้า ชูรส เอารสดีลงจักหน่อยจ้ะ รสดี บ่ต้องใส่หลายก็ได้ เอาซอสปรุงรสใส่อีกจักหน่อยจ้ะ ซอสปรุงรสใส่หน่อยหนึ่ง ตีให้เข้ากันค่ะ ตีให้เข้ากัน ตั้งกระทะก่อนเด้อทีนี้ มาเบิ่งกระทะจ้ะ หม่องเฮ็ดกับข้าวกับหม่องเก่านี่ล่ะ เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวอยู่หลังบ้าน บ่ได้เฮ็ดกับข้าวในบ้านจ้ะ เหม็นผ้าเหม็นท่อน เฮาก็เอาน้ำมันใส่ น้ำมันบ่ต้องใส่หลายดอกจ้ะ น้ำมันใส่ ตั้งกระทะให้มันจักหน่อยก่อนจ้ะ ยายโอ๋นี่เฮ็ดกินประจำจ้ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ แซ่บแซ่บ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ แซ่บคือหยังนี่ตั๊ว ฮาดข้าวเลย ตักฮาดข้าว ตักฮาดข้าวจ้ะ ฮาดข้าวฮ้อนๆ ก็แซ่บ น้ำมันฮ้อนแล้ว นี่เฮาก็ใส่ไข่ลงไปจ้ะ เอาหก ตีดีหลายหกซ้ำ แต่ว่ามันสิบ่เป็นแผ่นปานใดเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเฮาใส่ปลาร้าสับจ้ะ ไข่สิบ่เป็นแผ่นปานใดค่ะ มันสิออกแบบนั่นจ้ะ มันสิเป็นมุนๆ จักหน่อย มันสิบ่ค่อยอันนั้นจ้ะ หอมหอม ก็ค่อยๆ อันนั้นจ้ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะเด้อแซ่บอีหลี อยากสิบอกว่ายายโอ๋ บ่ได้ตั๋ว แซ่บคักค่ะ หอมหอมปลาร้าจ้ะหอมปลาร้า โอเฮ็ดกินเวลา อาหารจานด่วน จ้ะ แล้วก็ปิดไฟเลยจ้ะ เหลืองแล้ว จะกินจะกิน พี่น้องเบิ่งดูแต่กินแต่กิน ไม่ใช่จานจ้ะ ปกตินี่สิเอาราดข้าวเลยเด้เนี่ยบ่เอาใส่แบบนี้จ้ะ ราดข้าวกินเลย อันนี้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจ้าจะได้อันนี้พี่น้องจะได้เอาไป เฮ็ดกินนำ แซ่บอีหลีลองเฮ็ดกินเบิ่งจ้ะ เบิ่งได้จ้ะเด้อแซ่บแซ่บแซ่บจ้ะ เหลืองหอมหอม หอมปลาร้าหอมไข่ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ สูตรอะสูตรง่ายๆบ้านบ้าน บ้านนอกบ้านนอกบ้านนอก กินจังซี่ล่ะจ้ะ ยายโอมักกินพวกนี้ สูตรบ้านนอกบ้านนอกเฮาจ้ะเนี่ย กินข้าวหุงข้าวฮ้อนๆแล้วก็กิน โอ้ยแซ่บแฮ่งมีผักแฮ่งแซ่บจ้ะใส่ผัก กินผักนำผักกระถินบ้านเฮาเนี่ยแซ่บคักคือหยังนี่เนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ จังใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายโอในเด้อจ้ะเด้อ จะได้ทำคลิปหน้าต่อไป เป็นกำลังใจให้กันและกัน สู้ไปนำกันนะจ๊ะ โชคดีมีชัย สวัสดีจ้า